จะมือใหม่หรือมือเก่าเล่นได้หมดแหละเพราะมันเป็นสินค้าในตลาดทุนฉันเปลี่ยนคำถามใหม่มือใหม่ควรเล่นไหมเปลี่ยนใหม่ครับมือใหม่พร้อมรับโอกาสที่มากขึ้นได้หรือเปล่าถ้าคุณมีความรู้
TFEX คืออะไรมือใหม่ควรเล่นไหมคะ
ในส่วนของ TFEX เนี่ยมันคือการเล่นสินค้าฟิวเจอร์ถ้าแปลง่ายๆคือจะเป็นสินค้าที่เล่นได้ทั้งหากำไรขาขึ้นและขาลงเป็นการเทรดที่ว่าถ้าตลาดขึ้นเราเล่นทางขึ้นก็ได้แต่เรามองว่าตลาดจะลงเราหากำไรจากทางลงจากส่วนต่างราคาก็ได้ TFEX เรียกว่าเป็นสินค้าที่จะมี leverage ขึ้นมา leverage คืออะไรคือตัวคูณของสินค้าเช่นถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยเรามีเงิน 100,000 บาทเล่นหุ้นก็มูลค่า 100,000 บาทแต่ถ้าเป็น TFEX เนี่ยเรามีเงิน 100,000 บาทมูลค่ามันอาจจะเป็น1ล้านบาทก็ได้ฉะนั้นเวลาได้เวลาเสียมันจะเยอะมากกว่านั่นเองคำถามสำคัญคือมือใหม่ควรเล่นไหมต้องบอกว่าจะมือใหม่หรือมือเก่าเล่นได้หมดแหละเพราะมันเป็นสินค้าในตลาดทุนสำคัญคือเรารู้จักมันไหมเรารับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าถ้าเรารับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้แล้วเรามีความรู้มันก็เป็นสินค้าที่สามารถทำให้เกิดกำไรมากกว่าเงินต้นที่เรามีเหมือนหลายๆคนไปเล่นตลาด Forex เนี่ยมันก็มี leverage เหมือนกันฉะนั้นไม่ต่างกับ TFEX เลยครับผมมันคือการใช้เงินน้อยไปแลกเงินใหญ่ฉะนั้นเป็นคำถามใหม่มือใหม่ควรเล่นไหมเปลี่ยนใหม่ครับมือใหม่พร้อมรับโอกาสที่มากขึ้นได้หรือเปล่าถ้าคุณมีความรู้แต่ถ้ามีความรู้ปุ๊บจากเงิน100บาทอาจจะเป็น 100,000 บาทในเวลาอันสั้นถ้าถูกทางแต่ถ้าผิดทางเงิน 100,000 บาทเหลือ100บาทก็ได้ครับผม